สนาเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ เป็นหลายรอบแล้วค่ะมะละกอต้นนี้นะคะ เขาจะลูกโด่งเล็กๆนะคะเต็มมากเต็มต้นเลยนะคะหลายรอบแล้วค่ะหักยอดอ่อนๆข้างบนนะคะก็หักออกเลยนะคะหักทิ้งไปเลยค่ะทุกคน พอเล็กๆหลายรอบแล้วนะคะแต่ไม่เคยติดลูกสักทีค่ะทุกคน เขาเคยเป็น ดอกเป็น ลูกเล็กๆมาก็หลายรอบแล้วนะคะ ไม่เคยติดสักทีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาเที่ยวนี้ ก็งามน่ารักมากค่ะทุกคน นี่ค่ะลูกน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ หักยอดอ่อนๆข้างบนนะคะก็หักออกเลยนะคะหักทิ้งไปเลยค่ะทุกคน พอเล็กๆหลายรอบแล้วนะคะแต่ไม่เคยติดลูกสักทีค่ะทุกคน หลายเดือนแล้วนะคะหลายเดือนแล้ว ไม่ใช่จะเกือบปีแล้วหรอคะมะละกอต้นนี้ค่ะ นั่นแหละวาสนาก็ปลูกมาทีนี้ก็ ติดดอกติดลูกนะคะเนาะที่ไปจับลูกนะคะ วาสนาก็จะพามาชมค่ะทุกคน ก็มีต้นนี้นะคะต้นแรกวาสนาปลูกมาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ นี่ค่ะกำลังสวยงามมากเลยวาสนาก็ ดีใจนะคะที่มะละกอต้นนี้ติดนะคะเนาะติดลูกนะคะ ว่าปลูกมายาวนานเหลือเกินนะคะเกือบปีแล้วค่ะต้นนี้ทุกคนทุกคนทุกท่านนะคะที่แนะนำมาก็วาสนาก็ทำทุกอย่างนะคะทุกคน ก็ไม่เคยติดสักทีค่ะเพื่อนๆ พอมารอบนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็เกือบปีแล้วค่ะก็อยากให้เพื่อนๆมา ชมนะคะวิธีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะก็คือ หักยอดข้างบนทุกคนทุกท่านนะคะที่แนะนำมาก็วาสนาก็ทำทุกอย่างนะคะทุกคน ก็ไม่เคยติดสักทีค่ะเพื่อนๆ พอมารอบนี้นะคะ ติดลูกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดูสิคะลูกเขากำลังโตน่ารักน่ารักค่ะทุกคน ลูกกำลังโตเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ติดลูกมานานแล้วนะคะ หลายหลายลูกนะคะเนาะที่ไปจับลูกนะคะ วาสนาก็จะพามาชมค่ะทุกคน ก็มีต้นนี้นะคะต้นแรกวาสนาปลูกมาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ หักยอดบนเขาออกนะคะทุกคนเอา ยอดอ่อนๆข้างบนนะคะ หักออกเลยนะคะทุกคน นี่เขาก็สวัสดีจ้า งามน่ารักมากค่ะทุกคน นี่ค่ะลูกน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เกือบปีแล้วค่ะก็อยากให้เพื่อนๆมา ชมนะคะวิธีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะก็คือ หักยอดข้างบนติดลูกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดูสิคะลูกเขากำลังโตน่ารักน่ารักค่ะทุกคน ลูกกำลังโตเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ติดลูกมานานแล้วนะคะ หลายหลายทิ้งหลายรอบเลยนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะต้นนี้ปลูกมาไม่เคยปลูกมะละกอต้นไหนที่จะทนทานขนาดนี้นะคะที่ไม่ เป็นลูกงามน่ารักมากค่ะทุกคน นี่ค่ะลูกน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ค่ะกำลังสวยงามมากเลยวาสนาก็ ดีใจนะคะ ที่มะละกอต้นนี้ติดนะคะเนาะติดลูกนะคะ มาปลูกมายาวนานแล้วเกินนะคะ เกือบปีแล้วค่ะต้นนี้ทุกคนวาสนาเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ เป็นหลายรอบแล้วค่ะมะละกอต้นนี้นะคะ เขาจะลูกโด่งเล็กๆนะคะ เต็มมากเต็มต้นเลยนะคะ หลายรอบแล้วค่ะ เหลือแต่ก้านใหญ่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เขาก็จะจับพอเขาออกดอกมาคราวนี้ค่ะ เขาจะจับลูกเลยนะคะ ทุกคน จับลูกแล้วนะคะกำลังสวยสวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนค่ะ วาสนาจะพา มาชมมะละกอต้นนี้นะคะ ต้นนี้ปลูกไว้นานหลายเดือนแล้วนะคะ ทุกคน วาสนาก็ เก็บทีค่ะกำลังสวยงามมากเลยวาสนาก็ ดีใจนะคะ ที่มะละกอต้นนี้ติดนะคะเนาะติดลูกนะคะ มาปลูกมายาวนานแล้วเกินนะคะ เกือบปีแล้วค่ะต้นนี้ทุกคนคนเขาออกให้หมดเลยนะคะ ยอดเขาขายยอดอ่อนๆข้างบนของเขานะหักออกให้หมดเลยค่ะ ทุกคน วาสนาก็ เก็บที่ไม่มียอดนะคะ เขาก็เริ่ม มีลูกเล็กๆขึ้นมาค่ะ ทุกคนสุดท้ายก็ จับเป็นลูกนะคะ ทุกคน เขาเคยเป็น ดอกเป็น ลูกเล็กๆมาก็หลายรอบแล้วนะคะ ไม่เคยติดสักทีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาเที่ยวนี้ ก็สวัสดีจ้า งามน่ารักมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลูกน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า หักยอดอ่อนๆข้างบนนะคะก็หักออกเลยนะคะ หักทิ้งไปเลยค่ะทุกคน พอสวัสดีจ้า ทิ้งหลายรอบเลยนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะ ต้นนี้ปลูกมาไม่เคยปลูกมะละกอต้นไหนที่จะทนทานขนาดนี้นะคะ ที่ไม่ เป็นลูกเล็กๆหลายรอบเลยนะคะ แต่ไม่เคยติดลูกสักทีค่ะ ทุกคน หลายเดือนแล้วนะคะ หลายเดือนแล้ว ไม่ใช่จะเกือบปีแล้วหรอคะมะละกอต้นนี้ค่ะ นั่นแหละสนาก็ปลูกมาทีนี้ก็ ติดดอกติดลูกเหลือแต่ก้านใหญ่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เขาก็จะจับพอเขาออกดอกมาคราวนี้ค่ะ เขาจะจับลูกเลยนะคะ ทุกคน จับลูกแล้วนะคะกำลังสวย ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเขาจะ ติดลูกนะคะเนาะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เป็นหลายรอบหลายครั้งเลยนะคะ ก็ออกยอดมาใหม่นะคะ ทุกคนออกยอดมาใหม่ ทีนี้แหละค่ะ จับลูกทันทีเลยนะคะ ทุกคน คือเราหักยอดนะคะเนาะหักยอดก็ออกยอดมาใหม่นะคะ ทุกคนออกยอดมาใหม่ ทีนี้แหละค่ะ จับลูกทันทีเลยนะคะ ทุกคน คือเราหักยอดนะคะเนาะหักยอดคนเขาออกให้หมดเลยนะคะยอดเขาขายยอดอ่อนๆข้างบนของเขานะหักออกให้หมดเลยค่ะทุกคน ก็ได้ทำการ หักยอดบนเขาออกนะคะทุกคนเอา ยอดอ่อนๆข้างบนนะคะ หักออกเลยนะคะทุกคน นี่เขาก็ทำเคล็ดลับอะไรแล้วก็แล้วนะคะเนาะ เคล็ดลับอะไรทำทุกอย่างนะคะที่ว่าให้มะละกอติดลูกวาสนาก็ทำทุกอย่างตามที่เพื่อนๆหรือใน เพื่อนๆเราบอกสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนค่ะ วาสนาจะพา มาชมมะละกอต้นนี้นะคะ ต้นนี้ปลูกไว้นานหลายเดือนแล้วนะคะทุกคน ก็ออกยอดมาใหม่นะคะทุกคนออกยอดมาใหม่ ทีนี้แหละค่ะ จับลูกทันทีเลยนะคะทุกคน คือเราหักยอดนะคะเนาะหักยอด ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเขาจะ ติดลูกนะคะเนาะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เป็นหลายรอบหลายครั้งเลยนะคะก็ออกยอดมาใหม่นะคะทุกคนออกยอดมาใหม่ ทีนี้แหละค่ะ จับลูกทันทีเลยนะคะทุกคน คือเราหักยอดนะคะเนาะหักยอดให้เหลือแต่ก้านใหญ่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เขาก็จะจับพอเขาออกดอกมาคราวนี้ค่ะ เขาจะจับลูกเลยนะคะทุกคน จับลูกแล้วนะคะกำลังสวย วาสนาก็ เก็บทีค่ะกำลังสวยงามมากเลยวาสนาก็ ดีใจนะคะที่มะละกอต้นนี้ติดนะคะเนาะติดลูกนะคะ มาปลูกมายาวนานเหลือเกินนะคะเกือบปีแล้วค่ะต้นนี้ทุกคนเล็กๆหลายรอบแล้วนะคะแต่ไม่เคยติดลูกสักทีค่ะทุกคน หักยอดอ่อนๆข้างบนนะคะก็หักออกเลยนะคะหักทิ้งไปเลยค่ะทุกคน พอนี่ค่ะกำลังสวยงามมากเลยวาสนาก็ ดีใจนะคะที่มะละกอต้นนี้ติดนะคะเนาะติดลูกนะคะ มาปลูกมายาวนานเหลือเกินนะคะเกือบปีแล้วค่ะต้นนี้ทุกคน แล้วก็ต้นนี้ก็เกือบปีแล้วค่ะก็อยากให้เพื่อนๆมา ชมนะคะวิธีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะก็คือ หักยอดข้างบนให้เหลือแต่ก้านใหญ่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เขาก็จะจับพอเขาออกดอกมาคราวนี้ค่ะ เขาจะจับลูกเลยนะคะทุกคน จับลูกแล้วนะคะกำลังสวยลักษณะเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ เป็นหลายรอบแล้วค่ะมะละกอต้นนี้นะคะ เขาจะลูกโดกเล็กๆนะคะเต็มมากเต็มต้นเลยนะคะหลายรอบแล้วค่ะก็ได้ทำการ หักยอดบนเขาออกนะคะทุกคนเอา ยอดอ่อนๆข้างบนนะคะ หักออกเลยนะคะทุกคน นี่เขาก็นะคะเนาะที่ไปจับลูกนะคะ วาสนาก็จะพามาชมค่ะทุกคน ก็มีต้นนี้นะคะต้นแรกวาสนาปลูกมาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ทิ้งหลายรอบเลยนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะต้นนี้ปลูกมาไม่เคยปลูกมะละกอต้นไหนที่จะทนทานขนาดนี้นะคะที่ไม่ เป็นลูกเล็กๆหลายรอบเลยนะคะแต่ไม่เคยติดลูกสักทีค่ะทุกคน นะคะเนาะที่ไปจับลูกนะคะ วาสนาก็จะพามาชมค่ะทุกคน ก็มีต้นนี้นะคะต้นแรกวาสนาปลูกมาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ทิ้งหลายรอบเลยนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะต้นนี้ปลูกมาไม่เคยปลูกมะละกอต้นไหนที่จะทนทานขนาดนี้นะคะที่ไม่ เป็นลูกสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนค่ะ วาสนาจะพา มาชมมะละกอต้นนี้นะคะ ต้นนี้ปลูกไว้นานหลายเดือนแล้วนะคะทุกคน หลายเดือนแล้วนะคะหลายเดือนแล้ว ไม่ใช่จะเกือบปีแล้วหรอคะมะละกอต้นนี้ค่ะ นั่นแหละวาสนาก็ปลูกมาทีนี้ก็ ติดดอกติดลูกหักยอดอ่อนๆข้างบนนะคะก็หักออกเลยนะคะหักทิ้งไปเลยค่ะทุกคน พอนะคะเนาะที่ไปจับลูกนะคะ วาสนาก็จะพามาชมค่ะทุกคน ก็มีต้นนี้นะคะต้นแรกวาสนาปลูกมาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ทุกคนทุกท่านนะคะที่แนะนำมาก็วาสนาก็ทำทุก